เรื่องวงจรมรณะ คุณเคยได้ยินความเชื่อโบราณไหมครับ ที่เขาบอกว่า คนที่ฆ่าตัวตายจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด แต่จะต้องชดใช้กรรมด้วยการทำแบบเดิมซ้ำๆณเวลาเดิม จุดเดิม ทุกวัน จนกว่าจะสิ้นอายุขัยจริง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่งย่านฝั่งธน ต้น หนุ่มโรงงานย้ายเข้ามาอยู่เพราะค่าเช่ามันถูกแสนถูก ถูกจนน่าตกใจ คืนแรกที่เข้ามาอยู่ ทุกอย่างดูปกติดี จนกระทั่งนาฬิกาบอกเวลาตีสามเก้านาที ในความเงียบสงัด ต้นได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ วิ่งตึงตังอยู่บนดาดฟ้าเหนือห้องเขา ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ลากยาว กรีด และจบลงด้วยเสียงกระแทกพื้นปูนด้านล่างดัง ตุบ สนั่นหวั่นไหว ต้นรีบวิ่งออกไปดูที่ระเบียงห้อง มองลงไปที่ลานจอดรถข้างล่าง เขาเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนอนสีชมพู นอนจมกองเลือด แขนขาหักผิดรูป ต้นตกใจมาก กำลังจะหยิบมือถือโทรแจ้งตำรวจ แต่พอกระพริบตา ร่างนั้นก็หายวับไปกับตา เหลือเพียงความว่างเปล่า ต้นคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่คืนต่อมาเวลาตีสามเก้านาทีเป๊ะ เหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีก เสียงวิ่ง เสียงกรีดร้อง และเสียงร่างกระแทกพื้น ตุบ มันเกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืน เหมือนเทปที่กอวนไปมา คืนที่เจ็ด ต้นทนไม่ไหว เขาตัดสินใจไม่มองลงไปข้างล่าง แต่เขาเลือกที่จะมองขึ้นไปข้างบนแทน ทันทีที่เสียงกรีดร้องดังขึ้น ต้นชะโงกหน้าออกไปนอกระเบียง เงยหน้ามองขึ้นไปบนดาดฟ้า ภาพที่เห็นคือ ผู้หญิงชุดนอนสีชมพูคนนั้นกำลังร่วงดิ่งลงมาผ่านหน้าเขาไป แต่ในเสี้ยววินาทีที่ร่างเธอลอยผ่านหน้าต้น เธอหันหน้ามามองเขา ใบหน้าเธอเละเทะ เลือดไหลออกจากตา เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่เธอกำลังแสยะยิ้ม ความจริงที่น่าเวทนา ร่างของเธอกระแทกพื้นดังตุบ เลือดสาดกระเซ็น แต่คราวนี้ต้นจ้องมองไม่กระพริบตา เขาเห็นวิญญาณของเธอค่อยๆลุกขึ้นมาจากกองเลือด กระดูกที่หักค่อยๆดัดกลับเข้าที่ เลือดที่นองพื้นไหลย้อนกลับเข้าร่าง เธอยืนขึ้น สีหน้าเปลี่ยนจากความเจ็บปวดเป็นความเศร้าหมอง แล้วเธอก็เดินลากเท้า หายวับเข้าไปในกำแพงตึก เพื่อเดินขึ้นบันไดไปที่ดาดฟ้า และเตรียมตัวกระโดดลงมาใหม่ในคืนพรุ่งนี้ ต้นย้ายออกทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น ป้าคนดูแลตึกบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นโดดตึกตายมาห้าปีแล้ว และทุกคืนตอนตีสามแกจะได้ยินเสียงตุ๊บแบบนี้เสมอ นี่แหละครับ นรกที่แท้จริง ไม่ใช่กระทะทองแดง แต่คือการต้องตายซ้ำซากอยู่ในลูปแห่งความทุกข์ทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าฟังต่อในคอมเมนต์ และฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ